จากเส้นบะหมี่ใครจะไปคิดครับว่าสามารถนำมาแปรรูปทำเป็นขนมได้ ฟังไม่ผิดครับ เส้นบะหมี่กลายเป็นขนม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับบะหมี่อบกรอบทรงเครื่องภายใต้แบรนด์นิสสัง ซึ่งเป็น product ใหม่ของบริษัทให้เส้นสานสุข โรงงานที่ผลิตและแปรรูปเส้นบะหมี่ที่ขายส่งไปทั่วจังหวัดนครราชสีมา อะไรคือแนวคิดที่ทำให้เขาแปรรูปบะหมี่ให้กลายเป็นขนมแบบนี้ได้ ตามผมไปพูดคุยกับเจ้าของโรงงานนี้กันครับ
สวัสดีค่ะ แบทนะคะ สุวรรณตากิตยาอนบค่ะ เป็นกรรมการบริษัทให้เส้นสานสุขจำกัดค่ะ บริษัทเราผลิตเส้นบะหมี่และแผ่นเกี๊ยวค่ะ ปัจจุบันเปิดมาประมาณ 70 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าค่ะ แล้วก็ส่งต่อมารุ่นคุณพ่อ แล้วก็ส่งมารุ่น แบทเนี่ยค่ะกับพี่น้องช่วยกันดูแลนะคะ แต่ก่อนก็เป็นโรงงานเล็กๆอะค่ะ ไม่ค่อยมีพนักงานเท่าไหร่ ส่วนตอนนี้ก็เติบโตมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีพนักงานเพิ่มขึ้น ปัจจุบันบะหมี่เราขายอยู่ภายในจังหวัดโคราชแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ ทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 6 เนี่ยค่ะ ได้ชวนพวกเรามาเข้าร่วมโครงการนะคะ เราก็เลยใช้เศษของเกี๊ยวที่เราตัดออกตัดทิ้ง แล้วก็เอามาทำใหม่อย่างเงี้ยค่ะทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมาค่ะ ทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 6อะค่ะ ได้แนะนำให้ผู้เชี่ยวชาญค่ะมาปรึกษาส่วนในส่วนของเศษเกี๊ยว โดยนำเศษเกี๊ยวที่เหลือใช้ค่ะมาเพิ่มมูลค่า โดยการเป็นส่วนผสมของบะหมี่อบกรอบค่ะ เป็นขนมขบเคี้ยวแบบใหม่ค่ะ หลังจากแปรรูปมาแล้วค่ะ ก็ได้มาเป็น 3 รสชาติค่ะ ก็คือรสคลาสสิก รสชีส แล้วก็รสบาร์บีคิวค่ะ
ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆเลยล่ะครับ กับบริษัทให้เส้นสานสุข ที่มีแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จากการนำเศษเกี๊ยวที่เหลือทิ้งมาสร้างมูลค่าโดยการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์บะหมี่อบกรอบทรงเครื่อง เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าทุกเพศทุกวัย
นอกจากอาจารย์ที่มาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็มีอาจารย์อีกกลุ่มนะคะ ที่มาช่วยเรื่อง การพัฒนาแบรนด์ พัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาแพคเกจจิ้งภายใต้แบรนด์นิซังค่ะ ขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 6 และอาจารย์นะคะ ที่มาให้ความรู้แล้วก็เข้ามาช่วยเหลือในการ พัฒนาสูตรของขนมบะหมี่อบกรอบตัวนี้ค่ะทำให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้สำหรับใครที่สนใจนะคะ ตัวบะหมี่ให้นะคะบะหมี่คูมะ แล้วก็บะหมี่อบกรอบทรงเครื่องตานิซังเนี่ยค่ะ สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Shopee แล้วก็ Lazada เลยค่ะ
ขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 6 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม